สวัสดีครับผม คนบ้านนอกครับ ยามกลับครับผมยามหนู อู้ มาไก่แห้งครับผมนี่สิบกว่ากิโลครับ หนาวพี่น้องลงในมือ หนาวครับผม ตะเวนห้อมดีขึ้น บรรยากาศ ป่าอ้อยครับผมมื้อนี้มาลุยป่าอ้อยครับ รู้ว่าสิมีโตมีแต้มบ่ ไปครับ หาอยู่หากิน ไกลปานใดก็ได้ไปครับผม ไปลุ้นไปชมกันครับ โอ้ย ครับ ป่าอ้อยครับผม โอ้นั่น หนาวแห้งพี่น้องปีนี้ ขี่รถมาจนเจ็บหูครับผม ไปครับ มาไกลอีหลีขอให้มานเนี่ยเด้อครับผม เดี๋ยวมาหาหกหลังแล้วครับผมหกหลังหลังที่เจ็ดนี่ครับเพราะท่านมีแต้มอยู่ครับผม โอ้ หลังนี้ก็บ่เข้าพี่น้อง เดี๋ยวขอเก็บก่อนครับ มีหลังหนึ่งไอ้ ลั่นผาดครับผมแต่ว่าบ่ได้ถ่ายแล้วครับ บ่มีโตแต่ว่าเห็นขนน่ะเป็นตัวหนูตัวใหญ่อยู่ครับผม นั่นแหละพี่น้อง ป่าอ้อย ป่าอ้อยทำงานแล้วครับผม ป่าอ้อยทำงานแล้วครับ อู้ใหญ่เติบครับผม สวยๆครับผม ว้า บ่พลาดแล้วครับ บ่แห้วแล้วครับผม ใหญ่อยู่ครับ ไปครับผม ใส่สวยครับผม จับหางแล้วครับผม เหยื่อ ยาปรับผ้านุ่มครับ ไปครับ บ่แห้วแล้วครับผม ครับปลาอ้อยห้อยมันก็หลายอยู่ครับผม แต่ผม บ่ได้ใช้อัน อ๋อนี่บ่เข้าครับ เอาเก็บกันครับผม ครับหลังหนึ่งไม้เฮาครับ บ่เข้าพี่น้องเบิ่งห้อยมันครับผม ห้อยกัดเต็มอยู่ครับ เก็บกันครับผม อ้อย หกอยู่ครับผม นี่ก็บ่เข้าพี่น้อง โอ้หนูเป็นตะเข่าเถอะพี่น้องเบิ่งห้อยกัดครับ เก็บครับผม ครับหลัง ไปเลยพี่น้อง เป็นตะเสือกครับอยู่บ่ โอ้ เต็มสองพี่น้อง โอ้ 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 สวยครับผมสวย อ๋อ หนูหลายแน่นอนครับผมหนู โอ้แต้มนี่ครับผม ว้า สองแต้มครับ แต้มสวยๆ ไปครับ โอ้หนาวเย็นครับผม เย็นจนเจ็บหู อยู่บ่พี่น้อง มันจะเสือกครับ โอ้ เอาเหยื่อไปกิน มันคือโบราณสนะ ว้า โอ้ยนี่มันเข้ามาในครับผม โบราณครับ โอ้เกือบบ่เข้าพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดเนาะ เก็บกันครับผม หกอยู่ครับผม ใบอ้อย เบิดแล้วบ่พี่น้อง ผมบ่ได้เข้าไปบ่ ไปเบิ่งกันครับผม อยู่ในนี่ครับผม ก็ได้สองแต้มพี่น้อง โอ้เป็นตะหลายอยู่ครับมันบ่ติด ไปครับ โอ้พี่น้อง เก็บไม้กันครับผม เดี๋ยวเพื่อมารอบหน้ามั่วกันครับ ได้เลยพี่น้อง ใช่ใช่เลยพี่น้องเอ้ย ขอหาก่อนครับ โอ้ยนี่ดีครับ บ่เข่าครับผม ไปครับ โอ้ก็เห็นสองแต้มหนึ่งพี่น้องเอ้ยมีเพิ่มบ่เนาะ ใช่แล้วพี่น้อง โอ้ แต้มสามมาแล้วครับ แต้มสามครับผม โอ้ บ่ตาย โอ้ยยังกัดมันพี่น้อง โอเคเพิ่งครับผม หนูมีแต่แบบ หนูใส่งามๆเลยครับผมหนูปลาอ้อย รู้ว่าอีหยังกัดมันครับผม บ่จนฟ้อนกับพวกที่เห็นครับผมนี่ครับ อ้อยกัดครับผม นะครับ ใช่เลยพี่น้อง นี่ครับลังหนึ่ง โอ้ยบ่เข้าพี่น้องเอ้ย ต้องใส่เหยื่อหยังพี่น้องแนะนำนะครับผม เหยื่อหอยเหยื่อมันบ่ครับ บ่เข้าครับผม ที่จริงหนูน่ะมันผมว่ามันติดแบบ มันน่าจะติดแทบทุกอันพุ่นละครับผม นะครับ เหลือหลังสุดท้ายแล้วครับผม ตัวมีแต้มบ่ บ่มีพี่น้อง โอ้ สามแต้ม กับสิบเก้าหลัง โอ้เป็นตะหลายอีหลีพี่น้อง ต้องบ่เข่าครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เก็บกันครับผมเดี๋ยวไปสรุปผลงานให้เบิ่งครับ สรุปผลงานให้เบิ่งครับผม สามแต้มพี่น้อง ถือว่าขี้ได้อยู่ครับถือว่าบ่บ่บ่หมานปานใด นี่ครับใส่หนู แต่ว่าหนูก็ใส่งามอยู่ครับผม มีแต่บัก งามๆอยู่ครับแต่ผมคิดว่าน่าจะติดหลายกว่านี้ครับผม โอ้ แต่ก็บ่เข้าใจ ต้องใส่เหยื่อหยังเปลี่ยนเหยื่อบ่พี่น้อง ที่แรกผมว่าจะเอามันมันสำปะหลังมาใส่แล้วล่ะ มันคำก็เลย ใส่เอาตามนั่นแหละครับผมว่า ยาปรับผ้านุ่มมันก็เข้าครับผม นี่ครับ ตัวนี้ว่าท่านตายอยู่พี่น้อง สวยอยู่ครับใส่หนูมิตรใส่นี่แหละครับลั่นพาดไป หลังหนึ่งแล้วก็เอาเหยื่อไปกินหลังหนึ่ง เดี๋ยวจะมาแก้มือใหม่ครับผม นี่ครับผม ปลาอ้อยอันนี้เขาเพิ่นก็เพิ่นก็ไถแล้วครับ มันเหลือปลาอ้อยอยู่ดอนเดียวนี่ครับผม ถ้าตอนต้องเอาต้องเปลี่ยนเหยื่อเปลี่ยนเปลี่ยนเหยื่อมันเหยื่อหอยไปครับผม ไปแล้วครับครับหนาว แดดก็ออกแล้วเริ่มอุ่นแล้วครับผมหนาวหนาวโดนปีนี้ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามเป็นกำลังใจครับผม หาอยู่หากินไปครับผม ไปกันที เข้างานแล้วครับผม ไปให้งานแล้วไปครับ คนบ้านนอกครับผม น่าจะเป็นไก่ป่าพี่น้อง เมื่อวานผมมาผมมาผมเห็นเห็นแลนอยู่นี่แหละ สามสี่ตัวนี่นะครับ นะครับ ไก่ป่าแน่นอนครับ หลายครับ อุดมสมบูรณ์ครับแถวนี้ ไก่ป่า ไก่ป่าแน่นอนครับผมบ่มีบ้านคนก็แล้วกันแถวนี้